Living in Shape.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะจ๊ะจ๋าขอถือโอกาสมาปั่นจักรยานสูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้าซะหน่อยค่ะ การออกกำลังกายด้วยจักรยานยังทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงนะคะ รวมถึงเจ้าสองล้อคันเล็ก ๆ แบบนี้เนี่ยยังช่วยโลกของเราให้น่าอยู่ขึ้นอีกด้วยค่ะ มีคนเคยบอกจ๊ะจ๋าเอาไว้ว่า ข้อดีของการปั่นจักรยานเนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะ ยิ่งปั่นก็ยิ่งได้กำลังวังชา โรคภัยไม่ถามหา แค่ขยับเท้าปั่นก็ได้ออกกำลังกาย ได้รักษาสิ่งแวดล้อมไม่ก่อให้เกิดควันดำ ได้ประหยัดเงินในกระเป๋า แบ่งเบาภาระค่าเดินทาง และที่สำคัญได้รู้จักเพื่อนใหม่สองข้างทาง โอ้โห เยอะขนาดนี้เนี่ยจะถามว่าเราไปปั่นต่อกันเลยดีกว่าค่ะ บ๊ายบาย
ดีจังเลยนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าพาคุณผู้ชมรายการ Living in Shape มาขี่จักรยานกันนอกสถานที่ด้วย นั่นเป็นเพราะว่าแขกรับเชิญคนพิเศษของเราค่ะ เธอรักการขี่จักรยานเป็นชีวิตจิตใจเลย แต่เอ๊ะ แขกรับเชิญคนพิเศษของเราจะมาหรือยังนะ ตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
พี่นก ไม่น่าเชื่อเลยอะค่ะเจ้าจ๋าปั่นจักรยานมาเบาๆนะคะ ยังแอบเหนื่อยเลยมีเหงื่อด้วยอะค่ะเมื่อกี้พี่น้องถามเจ้าจ๋าว่าวันนี้เจ้าจ๋านัดใครมาใช่ไหมคะถูกต้องเลยค่ะสาวสวยของเจ้าจ๋าวันนี้นะคะเขาบอกว่าเป็น สาวสวยสุดเปรี้ยวแห่งแก๊งจักรยานนี่เขาบอกว่าการปั่นจักรยานนะคะทำให้เขาเนี่ยมีเพื่อนเยอะแยะมากมายรวมถึงสุขภาพดีมากๆอีกด้วย คุณผู้ชมคะถนนสายนี้แหละค่ะที่เขาบอกว่านักปั่นชอบมาปั่นกันและถ้าจะอยากจะเจอแขกรับเชิญคนนี้เนี่ยต้องมาดักรอที่นี่ค่ะ เจนเจอแน่นอนสุดยอดจอดค่ะเจนโอ้โห นี่แหละค่ะแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะคุณ janesuda ปานโตค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหเจนมาทุกวันเลย
ใช่ อุ้ยไม่ทุกวัน <laughs> มาประจำเพราะว่าใกล้ๆบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
แล้วก็ถนนหนทางก็เหมาะกับการปั่นจักรยานก็เลยมา
ืม
มีเรื่องจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการปั่นจักรยานเยอะแยะเลย
โอ้ยจริงเหรอ
จริง
ไปเลยค่ะ
โอเคค่ะ
นำไปเลย
Living in Shape. Living in Shape.
คุณผู้ชมคะใกล้ๆกับเส้นทางการขี่จักรยานบนถนนเกษตรนวมินทร์กิโลเมตรที่ 11 นะคะ จะมีร้านช็อกโกแลตวิวค่ะ เป็นร้านที่จำลองบรรยากาศวิลล่าสวยๆแบบยุโรป ให้เราได้นั่งพักผ่อนสบายๆกับจักรยานคู่ใจ ไปหาเจนกันดีกว่าค่ะ นั่งเลยนั่ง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 เชิญค่ะ
ได้เลยค่ะ
นี่โอ้โห
มา
เดินหาทั่วเลย
จริงเหรอ
มาเจอในมุมวินเทจนี่เองนะคะ
<laughs> นิดนึงนิดนึง
ขอถามเจนก่อนเลยว่าเจนเนี่ยได้เริ่มต้นขี่จักรยานเพื่อสุขภาพมานานแล้วหรือยัง
แบบจริงจังแบบขี่เพื่อสุขภาพจริงๆเนี่ยนะปีสองปีเนี้ยค่ะ
ใช่ ก็ถือว่าอยู่ในช่วงของการอินเทรนด์กระแสสุขภาพกำลังมาแรงอะไรอย่างนี้
เออนิดนึงใช่ ใช่
แต่ว่าเจนนี่จริงจังนะคะ ไม่ได้ขี่จักรยานในซอยธรรมดา เพราะว่าเจนอยู่ในชมรม Life Cycling ด้วย
อืมเนี่ยขี่กันไปเรื่อยๆแล้วก็พี่ๆเขาก็เหมือนมีความตั้งใจว่าอยากจะสร้างกลุ่มก้อนของคนที่รักการออกกำลังกายรักสุขภาพและรักในการขี่จักรยานขึ้นมาแล้วก็ตั้งชื่อว่า
ค่ะ อือฮึ
Life Cycling ซึ่งก็ตัวต้องตัวตีก็มีพี่บุรินทร์ Groove Rider นะคะแล้วก็มีพี่บอสแล้วก็มีพี่ดุงพาทีแบบอะไรอย่างเงี้ยแก๊งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม โอ้โห พอเจนได้เข้าไปร่วมสมาคมกับพี่ๆเขาเนี่ย ก็เลย
ค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาไหมจากจักรยานหนึ่งคัน
เออกลายเป็นจักรยาน3คัน
เฮ้ย จริงเหรอ
จริงที่บ้านมีจักรยาน3คันค่ะอุปกรณ์สำคัญมากในเรื่องของ safety อะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะจักรยานที่เป็นแบบ
ค่ะ
speed bike อะไรอย่างเงี้ยหรือจักรยานจริงๆทุกประเภทเลยค่ะเราควรที่จะต้องมีอุปกรณ์ให้ครบครัน
ค่ะ
นอกจากอุปกรณ์สำคัญเพื่อความปลอดภัยสำหรับนักปั่นที่เจนได้แนะนำไปแล้ว พี่นกเองยังมีข้อแนะนำสำหรับสาวๆ ที่กำลังอยากจะลองปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพดูบ้างค่ะ อันดับแรกนะคะ ควรเข้ากลุ่มปั่นกับคนอื่นๆ เพราะนอกจากจะช่วยให้เรามีกำลังในการปั่นแล้ว หากเกิดปัญหาจะได้มีคนคอยช่วยแนะนำส่วนเส้นทางที่นักปั่นเขานิยมกันก็จะมีตรงถนนเกษตรนวมินทร์ช่วงหน้าช็อกโกแลตวิวนะคะ รถน้อยวิวสวยด้วย หรือถนนเลียบรันเวย์สนามบินสุวรรณภูมิ ถ้าเป็นฝั่งธนบุรีแถวพระราม2ก็ตรงถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะคะ ตอนนี้กลับไปฟังจ้าจ๋ากับเจนคุยกันถึงเรื่องประโยชน์การปั่นจักรยานต่อดีกว่าค่ะ
นี่เป็นอีกมุมหนึ่งที่สวยมากเลยนะคะสำหรับที่นี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
พูดถึงการขี่จักรยานของเจนแล้วเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้าง
ทางตรงเนี่ยคือมันคือการออกกำลังกายถูกไหมคะเราก็จะได้ในสุขภาพที่ดีแข็งแรงถ้าทางอ้อมก็คือมันก็จะทำให้เรานอนหลับสบายขึ้นหลายๆคนก็จะกลัวว่าเดี๋ยวจะน่องใหญ่เดี๋ยวจะขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แน่นอนใช่ ขาใหญ่ ก้นใหญ่
อันนั้นจะเป็นการขี่จักรยานสไตล์ขี่หน้าบ้านคือกับขี่ลันลาไปเรื่อย
อ๋อ คือถ้าขี่ช้าๆทำให้
ๆใหญ่ใหญ่แต่ถ้าเกิดว่าเรามาขี่อย่างที่เจนขี่อย่างเงี้ยคือขี่แบบระยะไกลอ่ะแล้วก็ขี่เร็วหน่อยอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้ลีนแล้วก็เล็ก
ใหญ่ ค่ะ
เอ
โอเค ประโยชน์นี้จะสนใจมากๆเลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราคุยเรื่องจักรยานกันมาพอสมควรแล้ว
ค่ะ
รู้แล้วค่ะว่าเจเนี่ยเป็นคนที่รักสุขภาพจริงๆ เขาบอกว่า you are what you eat นะคะ เจเนี่ยมีวิธีการรับประทานอาหารยังไง ให้หุ่น firm ตลอดเวลาแบบนี้อะ
คือเจนจะมีเคล็ดลับอันนึงเลยนะ ก็คือแทนที่เราจะกินวันละ3มื้อใช่ไหมเจนกิน6มื้อ
เฮ้ย
แต่ว่าจะเป็น6มื้อเล็กๆ ร่างกายเราจะได้เผาผลาญแต่ละมื้อหมดไปหมดไปจะได้ไม่ต้องเก็บสะสมเอาไว้
โอ้โห ดีมากเลยนะคะ นี่ก็คือเคล็ดลับของเจนะคะ แต่ว่าพี่นกนะคะ มีเคล็ดลับดีๆในเรื่องของโภชนาการสำหรับนักปั่นมาฝากกันค่ะ ไปชมกันเลย
เรื่องของอาหารการกินถือเป็นสิ่งสำคัญนะคะสำหรับนักปั่นจักรยานทั้งมืออาชีพแล้วก็มือสมัครเล่น ซึ่งมีหลักโภชนาการต่างๆ ดังนี้ค่ะ 1นะคะเป็นพลังงานความร้อนที่ช่วยให้ร่างกายของเราสามารถคงอุณหภูมิให้คงที่เพื่อการทำงานที่ดีของระบบต่างๆ 2. เป็นพลังงานสำหรับใช้ในการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายที่ต้องใช้พลังงานกล้ามเนื้อ 3. ต้องได้น้ำค่ะเพื่อควบคุมอุณหภูมิของร่างกายแล้วก็ดูแลในเรื่องของการไหลเวียนโลหิตนะคะ 4. ได้วัตถุดิบค่ะที่จะช่วยเสริมสร้างนะคะแล้วก็ซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกาย 5. ต้องได้เอนไซม์ค่ะเพื่อเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทางเคมีสำหรับเรื่องต่างๆที่กล่าวมาทั้งหมดและนอกจาก 5 ข้อนะคะที่นกได้แนะนำไป ยังมีอาหารอีก 2 ชนิดก็คืออันดับแรกนะคะการดื่มชาดำแล้วก็ชาเขียวนักวิทยาศาสตร์การกีฬาพบว่าสารสกัดจากชาดำและชาเขียวมีส่วนช่วยในการชะลออาการปวดกล้ามเนื้อจากการปั่นจักรยานนะคะจึงควรดื่มชาทั้งก่อนแล้วก็หลังปั่นจักรยานจะเหมาะที่สุดเลยค่ะ 2. ถั่วเหลืองแล้วก็เต้าหู้กรดอะมิโนที่มีอยู่ในถั่วเหลืองมีส่วนช่วยในการหยุดการอ่อนล้าของกล้ามเนื้อในระหว่างการปั่นในระยะทางไกลๆนะคะนมถั่วเหลืองที่มีการผสมช็อกโกแลตเป็นเครื่องดื่มที่จะช่วยให้ร่างกายนักปั่นจักรยานสามารถฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว
ขอบคุณพี่นกมากๆเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เจนจำไว้เลย
<chuckles> จ๋า โอ้ใช่
แม่บอกมา
<laughs> นี่วันหลังเจนต้องเอาเทคนิคนี้ไปใช้บ้างแล้วเนอะจะได้มีพลัง
แต่ว่าเห็นเจนนะคะ เป็นสาว trendy เจ้าแม่แฟชั่นแบบนี้นะคะ
<chuckles>
จริงๆแล้วเนี่ยเจนเป็นคนที่ทำอาหารอร่อย
อ
แล้วก็มีโอกาสืได้เข้าครัวบ่อยๆด้วย
ม ก็นิดนึงค่ะนิดนึงจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ว่าทำเก่งกาจอะไรมากมายหรือว่าทำได้ทุกอย่างนะคะก็จะทำได้อย่างที่ชอบอย่างที่อยากจะทานอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นก็จะมีแบบก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นยาจีนหรือว่าเปลี่ยนจากเนื้อเป็นไก่เป็นหมูอะไรก็ได้แล้วแต่ค่ะก็เอาไปตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยข้าวมันไก่
ยังไงยังไง ค่ะฮะ เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
คือเทพอะแนะนำไปซื้อดีกว่าไหม
ไม่ต้องทำ
35 บาทเองข้าวมันไก่
ไม่ต้องหัดเอาไว้สักสองสามอย่างที่แบบดูทำยากเอาไว้โชว์เพื่อน
เออ เอาอย่างนี้วันนี้นะคะเจ้าสามีเมนูเป็นอาหารฝรั่ง
<laughs> อืม
เจนมีเพื่อนฝรั่งเยอะใช่ไหม
ค่ะ
เอาไว้โชว์เพื่อนเป็นเมนูที่ทำไม่ยาก
ได้เลย เออ
แต่ดูเจ๋ง
ดูโปรดูโปร
ดูโปรดูเก่งไปชมกันเลยค่ะวันนี้เป็นเมนูอะไร
<laughs> ค่ะ
วันนี้จะเป็นคิชแฮมชีสค่ะ
ค่ะ
อันดับแรกจ้าจ๋าก็จะใส่เนย
ค่ะ
หอมหัวใหญ่
ค่ะ
แล้วก็แฮมลงไปผัดให้เข้ากันก่อนค่ะ เดี๋ยวจะให้เจนผสมเป็นน้ำๆดีไหม
ดีค่ะ
เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวจ้าจ๋าจะใส่มันค่ะ ที่ใส่ทีหลังเนี่ยเพราะว่าจ้าจ๋าทำให้มันสุกเรียบร้อยแล้ว
ดูน่าทานมากตอนนี้กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะคะ
เหมือนเราสองคนนะคะ
<laughs> เนื้อหอมใช่ไหม
เนื้อหอมมากเลยอ่ะ
เนื้อหอมเนอะ
แมลงวันตอมเต็มเลย โอ้ น่าทานอ่ะ
น่าทานไหม
และนี่พระเอกของเราเชดดาร์ชีส
โอ้โหใส่เยอะๆเลยชอบ
และความพิเศษที่ทำให้เมนูนี้น่าทานและอร่อยมากขึ้นนะคะ อยู่ที่ความหอมมันจากเนยสด และรสชาติที่เข้มข้นจากเชดดาร์ชีสแผ่นค่ะ เชดดาร์ชีสเป็นแหล่งอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน A ที่มีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกาย และแคลเซียม ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของกระดูกและฟัน ซึ่งในชีส1แผ่นนั้น มีแคลเซียมเท่ากับนม1แก้วเลยทีเดียวนะคะ เจ
ดูดีหอมมากด้วยอ่ะ
น เสร็จแล้วค่ะ เมนูคิชแฮมชีสที่อุดมไปด้วยคุณค่าและพลังงานนะคะ เหมาะกับสาว sport girl Bonjour
Bonjour
ต้องทักทายภาษาฝรั่งเศสนิดนึงค่ะ เพราะว่าเมนูนี้เป็นเมนูของหวานของฝรั่งเศส poached pear ค่ะ
ทำยังไงคะ
เริ่มต้นจากนี้เลย เปิดเตา น้ำบีทรูทนะคะ แล้วก็น้ำเปล่า
พริกไทยนะคะ cinnamon นะคะ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ค่ะโป๊ยกั๊ก โป๊ยกั๊กมีกลิ่นหอมจากน้ำมันหอมระเหย ซึ่งมีฤทธิ์ต้านแบคทีเรียได้นะคะ ทั้งนี้ยังพบว่าโป๊ยกั๊กอุดมด้วยวิตามินและอาหารเสริมหลายชนิดที่ดีต่อสุขภาพค่ะ
โอ้โหแล้วนี่รอกี่นาทีคะจ๊ะจ๋า
ตอนนี้คือเราใส่ลูกแพรลงไปได้เลย แล้วก็รอให้ลูกแพรกลายเป็นสีชมพู
ค่ะ
ลูกแพรอุดมด้วยโพแทสเซียม ช่วยควบคุมความดันเลือดให้เป็นปกติ นอกจากนี้ยังมีสารแพคตินที่จะช่วยการย่อยอาหารทำให้ระบบขับถ่ายทำงานเป็นปกติค่ะ โอเคเดี๋ยวเจ้าจ๋าจะทำน้ำ
ค่ะ
พอซอสเจ้าจ๋างวดแล้วนะคะ เริ่มใส่น้ำมะนาวลงไป เสร็จแล้วค่ะ เมนูสวยหวานมีสไตล์ของเราสองคนค่ะ poached pear มาถึงเมนูที่ 3 กันแล้วนะคะ เมนูนี้เนี่ยเจนต้องชอบแน่นอนเพราะมันคือสลัด
คือ อุ้ยชอบ
คุชคุชสลัดค่ะ แต่ว่าส่วนผสมพิเศษของมันอยู่ตรงนี้เลย เป็นข้าวคุชคุช
ค่ะ
นิยมทานกันมากเลยนะคะ ในแถบเมดิเตอร์เรเนียน
ค่ะ
เวลาหุงออกมาแล้วเนี่ยจะลักษณะคล้ายๆข้าวฟ่างของไทย
อืม
วิธีหุงเนี่ยพิเศษมากๆใส่น้ำมันเมล็ดชาของแม่จ๋าใส่ลงไปในข้าว1/4ถ้วยตวงค่ะ
ทำยังไงคะ
นำไปต้มหรือแช่ในน้ำสต๊อกร้อนๆ เดี๋ยวจะปิดไว้นะคะ ส่วนเจนเนี่ยจะทำสลัด
ได้ค่ะ
แค่นี้ก็กินได้แล้วค่ะ แต่ว่าเราสองคนจะพิเศษกว่านั้นนะคะ ด้วยข้าวคุชคุชค่ะ
ใส่ลงไปเลย
ไปเลย คุชคุชสลัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
สวยงาม
มาเจน
ค่ะ
นี่โอ้โหมีคุณค่าเยอะมากแน่ๆ อร่อยค่ะ
อืม
เยี่ยมแต่ว่า ไปกินกันต่อ
ไป
อยากรู้ตั้งหลายเรื่องเกี่ยวกับเจน
นั่นน่ะสิมาเดี๋ยวเจนจะเล่าให้ฟังนะ
โอเคเลย ลืมเอาจานไปค่ะอ๋อคุณผู้ชมคะ นอกจากเมนูทั้ง 3 อย่างแล้วนะคะ ยังมีข้อมูลโภชนาการดีๆเกี่ยวกับโอเมก้า 3 จากพี่นกมาฝากด้วยค่ะ
นอกจากเมนูของน้องจ้าจ๋าแล้วนะคะ วันนี้พี่นกค่ะยังมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับโอเมก้า 3 มาฝากคุณผู้ชมด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณผู้ชมที่เป็นคุณแม่นะคะ ที่ใส่ใจเรื่องอาหารการกินของลูก ที่จะต้องสดสะอาดปลอดภัยนะคะ และที่สำคัญต้องมีคุณค่าทางโภชนาการสูงค่ะ คุณแม่ควรเลือกสารอาหารที่มีส่วนช่วยเสริมพัฒนาการด้านสมองและการเรียนรู้ให้กับลูกอย่างโอเมก้า 3 นะคะ มีมากในปลาทะเลสด แล้วก็ไข่โอเมก้า 3 นั้นก็จำเป็นสำหรับลูกน้อยมากๆค่ะ โอเมก้า 3 นั้นเป็นสารอาหารที่ประกอบไปด้วยกรดไขมัน DHA และ EPA ซึ่งมีส่วนช่วยการพัฒนาของสมอง ระบบประสาทและเสริมภูมิคุ้มกัน และเมนูไข่โอเมก้า 3 ก็สามารถทำได้หลากหลายเมนูโปรดนะคะ ถือเป็นเมนูที่มีคุณค่าที่ส่งจากแม่ถึงลูกได้เลยค่ะ ไข่ไก่สดตรา CP โอเมก้าพลัส ผลิตภัณฑ์เนยและชีสตราอาลารี
Living in shape. In shape. Living in shape. In shape.
BSC Cosmetology Platinum Deluxe
มา
มาค่ะ
<laughs>
แม่เรือนแม่บ้าน
เป็นยังไง
แต่ว่าเจนกับสถานที่สูสีนะ
<laughs> ใช่ไหมตาจ๋าก็ใช่ย่อย
มาเรามาอัปเดตชีวิตด้านอื่นของเจนบ้างดีกว่า
<laughs> อืม
นอกจากจะเป็นนักแสดงนะคะ เป็นพิธีกร เจนยังขยันมากๆ ทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองด้วย
เริ่มจากตั้งแต่วัยรุ่นอะไรเงี้ยเราก็อยากจะได้ทีเชิ้ตอย่างที่เราอยากจะได้หาไม่ได้สักทีอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยเริ่มต้นจากเสื้อยืดนะคะผ้ายืดหลายๆแบบอะไรเงี้ยค่ะจนตอนนี้ก็มีทั้งกางเกงทั้งเสื้อทั้งเดรสตอนนี้ก็แบบครบเซตเลย
ค่ะ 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 แบรนด์ของเจนนี่ชื่อ janesuda
ใช
ลักษณะเอกลักษณ์ของแบรนด์เจนเนี่ยคืออะไร
่ คือจะเป็นผู้หญิงที่ ชอบแต่งตัวมีความมั่นใจในตัวเองนะคะแล้วก็จะเป็นผู้หญิงที่ เหมือน working woman หน่อย
ก็สามารถจะใส่ได้บ่อย
แล้วก็เซ็กซี่นิดๆ
ไม่นิด
<laughs> นิดเดียว
ฟอง <laughs> เอาอย่างนี้ค่ะอย่างนี้นะคะวันนี้นะคะ ใครที่สนใจเสื้อผ้าแบบเจน มั่นใจสวยเซ็กซี่นิดๆเจ้าจ๋ามีวิธีการแต่งหน้าที่ทำให้เราดูสวยตั้งแต่หัวจรดเท้า
อืม
RPK Creative Makeup Director ค่ะ จากเครื่องสำอาง BSC Cosmetology จะมาแนะนำเคล็ดลับการแต่งหน้าสำหรับสาวๆกันค่ะ
สำหรับสาวๆที่อยากจะสวยเปรี้ยวมีออร่า วันนี้พี่เคมีเทคนิคมาฝากค่ะ ก่อนแต่งหน้าพี่เคแนะนำให้ใช้เป็น BSC Expert White Whitening with C Concentrate นะคะ วิตามิน C เข้มข้นนะคะ เครื่องสำอางที่สำคัญในการแต่งหน้าสไตล์นี้นะคะ ที่ขาดไม่ได้คือรองพื้นค่ะ BSC Expert White ตลับเมคอัพใน Collection Color Symphony ค่ะ เริ่มแรกเลยค่ะ ก็เกลี่ยรองพื้นบางๆ ให้ทั่วหน้าค่ะ หลังจากนั้นก็กดซับด้วยแป้งฝุ่นค่ะ ส่วนสำหรับสีตานั้นแล้วก็ทาครีม base อายแชโดว์ทาทั่วเปลือกตาค่ะ แล้วก็ทาทับด้วยอายแชโดว์สีเหลืองทองนี้ทับทั่วเปลือกตาเลยค่ะ วาดเส้น liner ที่เน้นช่วงบริเวณหางตาให้ดูหนานะคะ เพื่อที่จะยกหางตาให้เฉี่ยวและยาวขึ้นค่ะ ส่วนสีปัดแก้มนั้นก็ใช้สีส้มอ่อนนะคะ ปัดไล่ช่วงโหนกแก้มค่ะ ส่วนของลิปสติกนั้นก็ใช้ลิปสติกโทนสีส้มสดค่ะ แค่นี้ก็สวยเปรี้ยวมีออร่าแล้วค่ะ
ขอบคุณพี่เคมาก ๆ เลยนะคะ
ค่ะ
เจน
หืมอุ้ยอะไรคะ
มีหนุ่มๆเข้ามาด้วยแหละ
จริงเหรอ
ใช่เขาเข้ามาถามว่าถ้าเขาอยากจะสมัครมาเป็นคนดูแลหัวใจเจนอะต้องมีลักษณะแบบไหนบ้าง
อือหือต้องมีลักษณะแบบไหนหรอเป็นสุภาพบุรุษแล้วก็เป็นคนที่ให้เกียรติผู้หญิงขยันทำงานฉลาดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ โอ้โห
ก็ตามเรื่องอะ
คือมีหน้าล่ะสองคนถึงอยู่กันแบบนี้
<laughs> เออ
คือจากเจ้าจ๋าเนี่ยรู้จักเจนมาค่อนข้างนานเหมือนกันตั้งแต่ละครเรื่องแรกๆของเรานะคะแล้วก็จนวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนเลยสำหรับเจนคือเจนเป็นคนน่ารักแบบนี้แหละค่ะแล้วก็มีมุมมองในชีวิตที่สดใสแล้วอีกมุมหนึ่งที่เจ้าจ๋าประทับใจมากๆคือเจนเป็นคนที่จริงจังแล้วก็มุ่งมั่นมากๆ
อืม ค่ะ เจนจะเหมือนถูกสอนมาตลอดว่าห้ามยอมแพ้ คือไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามทำให้เต็มที่จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจตอนหลังว่าแบบเออวันนั้นน่าจะทำให้มันเต็มที่ไปเลยเนาะหรือแบบเออคราวนั้นโอกาสมันมาแล้วทำไมเราไม่ทำให้มันดีๆหรืออะไรเงี้ยค่ะสู้ไปจนกว่ามันจะแบบหมดหนทางแล้วจริงๆ
โอ้โหเนี่ยแหละนักสู้ของเรานะคะ
<laughs>
สมมุติว่าถ้า อยากจะให้ใครสักคนจดจำเราในแบบที่เป็นเราเนี่ยมีข้อดีสัก3ข้อไหม
ค่ะ โอ้ยความสดใสเสียงหัวเราะอะไรเงี้ยเพราะเจนรู้สึกว่าตัวเจนเองจะแบบ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามอะไรเงี้ยจะพยายามหัวเราะกับมันตลอดอีกอันนึงก็คงจะเป็นคนที่ อดทนน่ะแล้วก็ขยันทำงานอะไรเงี้ยค่ะอยากทำงานตลอดเวลา
อีกข้อหนึ่งสำหรับเจนจะจัดเติมให้
คือ
เจนเป็นคนที่มีเสน่ห์มากค่ะ
อุ้ยจริงเหรอคะเลยค่ะ
จริงเนาะวันนี้ขอบคุณเจนมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากเลยนะคะ
มาเป็นเกียรติให้กับรายการของเรา
ยินดีค่ะยินดี
ขอบคุณผู้สนับสนุนการใช้ชีวิตด้วยความมุ่งมั่นนะคะ เครื่องสำอาง BSC Cosmetology ไข่ไก่สดตรา CP Omega Plus ผลิตภัณฑ์เนยและชีสตราอลารีและขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆนะคะ ร้านช็อกโกแลตวิวถนนเกษตรนวมินทร์กิโลเมตรที่ 11 ค่ะ รวมถึง Blue Elephant Cooking School and Restaurant Bangkok
จ้าจ๋าจ้าจ๋า
ค่ะพี่นก
อยากรู้เคล็ดลับการปกปิดโดยไม่ต้องใช้บีบีครีมอีกต่อไปไหม
มีด้วยเหรอคะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยี BB จากเกาหลีนะคะ
เสาร์ที่ 28 กันยายนนี้ค่ะ ใน Living in Shape
ใน Living in Shape
เพราะว่ารองเท้าก็ไม่ได้หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ถุงมือก็ไม่มีเห็นไหมเนี่ยอันตรายมากๆเลย
โอ้โอ้โอ้ พอแล้วพอแล้วคุณแม่ นี่เป็นแขกรับเชิญหรือเป็นแม่เนี่ย
และที่สำคัญที่สุดขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม Living in Shape ค่ะ สุขภาพดีสุดขีด Ultimate Health